เข้ามาใหม่ครับ Altis หน่วยงานประวัติศูนย์ คันนี้มาปุ๊บ รีวิวปั๊บเลยครับ สวยสมบูรณ์นะครับ เบาะคุมโทนสีเบจสวยๆ ตึงๆ นะครับ นี่สภาพแรกรับเข้านะฮะ ตัวแท็กของศูนย์โตโยต้ายังอยู่เลย โอ้โห ที่สุดของความคุ้มเลยครับ อุปกรณ์ส่วนควบครบครัน มาสวยๆ เดิมๆ แบบนี้นะเออยังไม่ได้ล้างเลยนะฮะ คันนี้ยังไม่ได้ล้างเลย นี่นะครับ รถสวยสภาพเดิมนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูกันด้วยความจริงใจเลย ใครอยากได้ Altis คันนี้ไว้ใช้ดูคลิปนี้ให้จบ ห้ามพลาดเลยครับ สวัสดีครับพบกับผมวิน Altis Grade A ที่คุณมั่นใจกลับมาอีกครั้งครับ กลับมาอีกแล้ว กลับมาพร้อมความคุ้มค่าอีกเช่นเคย Altis หน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ เช็คระยะศูนย์เป๊ะๆนะครับ ใครหาอยู่ที่สุดของสมรรถนะนะครับ รถเก๋งซีดานขนาดกลาง ที่ได้รับความนิยมสูงสุดเลย มาตรงนี้แล้วครับ คันนี้นะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเข้ามาใหม่ๆ ยังไม่ได้ทำสปา ยังไม่ได้ล้างด้วยซ้ำนี่เลยครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เรารีวิวเพรียวๆ เรียวๆเลยนะครับ มาปุ๊บรีวิวปั๊บให้ดูสภาพแรกรับเข้าเลย ว่าสวยขนาดไหน ไม่ต้องเก็บงานใด ๆ จะดีแค่ไหนนี่เลยฮะคันนี้เท่านั้นนะครับนี่ฮะที่คุณตามหานะครับ เส้นสายรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคันนี้นะครับ Altis หนึ่งจุดหก จี ได้ปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์แสนหนึ่งเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ ห้าสิบ โลเท่านั้นเอง นี่เลยครับ รถใหม่ป้ายแดง แปดแสนหกหมื่น แน่นอนนะครับ วันนี้วิน Altis จัดให้เลยครับ กับราคาพิเศษเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย ไปเลยครับ รายได้ หมื่นห้าพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยครับ พนักงานประจำนะครับพ่อค้าแม่ขายพนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆนะครับที่มีรายได้ประจำตรวจสอบได้ เครดิตดีรับดอกเบี้ยพิเศษด้วยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เอาไปใช้กันครับคันนี้นะครับที่สุดของความคุ้มเลย ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสบายใจได้ครับ ดูคลิปนี้จบนะครับ โทรมาเลยครับ เรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านด้วย สะดวกสบายมั่นใจได้นะครับ ต้องซื้อรถกับ วิน อัลติส เท่านั้นนะครับ บริการทั่วไทยเลย ไปกันเลยครับคันนี้นะครับ เส้นสายรายละเอียดของคันนี้นะครับ มาใหม่ๆ ยังไม่ได้ทำสปา ยังไม่ได้ล้างน้ำเข้ามาปุ๊บผมจับรีวิวปั๊บเลยนี่ครับด้วยความจริงใจลูกค้าหลายท่านชอบ อยากเห็นนะครับสภาพแรกรับเข้าเป็นยังไงนี่เลยฮะคันนี้นะครับสวยเดิมแน่นอนนะครับ ไปกันเลยครับ ไฟหน้านะครับ multi reflector ชัดเจนนะครับนี่ฮะสวยๆ ไม่แตกไม่ร้าวอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับ ชุดไฟหรี่ชุดไฟ แอล อี ดี Daytime ครบชุดด้านในเลย กระจังหน้าโครเมียมนะครับสวยๆ ไม่มีสนิมนะครับไม่มีแตกไม่เป็นสนิมแต่อย่างใดนะครับเนี่ยฮะไฟหน้าอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้เลยนะครับฝากระโปรงนะครับเดิมๆฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนนะครับนี่ฮะร่องรอยน้อยมากนะครับร่องรอยน้อยมากแต่เราจะต้องทำการขัดสีทำสปาให้แน่นอนคันนี้มั่นใจได้นะครับแต่ว่านี่แรกรับเข้าถือว่าสภาพกริปเลย สภาพถือว่าดีมากๆนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องมีนะครับนี่ฮะนี่ฮะสวยเดิมๆเลยนะครับนี่ฮะสวยๆสะเก็ดหินน้อยมากแทบจะไม่มีเลยนี่แหละครับรถสวยรถเดิมแบบนี้นะครับบริเวณสันเหลี่ยมด้านข้างตัวรถนะครับสวยๆนี่ครับสวยๆเดิมๆนะครับตรงๆแบบนี้ไม่มีโดนไม่มีชนแม้แน่นอนด้านข้างนะครับล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับล้ออัลลอยขอบสิบหกนิ้วนะครับได้ยางปียี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับคันนี้ได้ยางปียี่สิบเอ็ด นี่แหละฮะอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดนะครับอย่างที่เรียนนะครับคันนี้รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำสปาใดๆเลี้ยวเข้ามาปุ๊บผมจับรีวิวเลยด้วยความจริงใจนะครับนี่ฮะให้ให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับนี่ฮะรถสวยๆนะครับเน้นสภาพเดิมๆนะครับเราเน้นความเดิม นะครับเราให้ดูโครงสร้างเดิมๆเลยนะครับความสะอาดเดี๋ยวเคลียร์ให้ นี่แหละฮะตัวซีลซิลิโคนต่างๆสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับเราไม่นับโคลนนะฮะ โคลนเราไม่นับนะครับนี่ฮะเราให้ดูความด้วยความจริงใจนะครับรีวิวแบบนี้เลยนะครับหลายท่านนะครับชอบดูนะครับลูกค้าหลายท่านนะครับทักมาบอกว่าอยากดูรถก่อนที่จะทำสปานี่เลยฮะคันนี้เลยครับนี่ฮะให้ดูเพียวๆเรียวๆเลยนะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับนี่ฮะตัดสลับดำได้เป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี มาให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีสะเก็ดไม่มีแตกแต่อย่างใดไม่มีร้าวแต่อย่างใดนะครับกระจกนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจน กระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจน นะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจน นะครับทั้งสี่บานเลยเนี่ยนะฮะติดฟิล์มรอบคันหกสิบมาให้เรียบร้อย นะครับมือเปิดนะครับคันนี้ก็ได้เป็นมือเปิดนะครับแถบโครเมียมสวยๆนะครับได้เป็นแบบ Smart Entry นะครับ Keyless Smart Entry เปิดออกมาตรงนี้นี่นะฮะ ด้านข้างนะครับสวยๆ นะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลยรถหน่วยงานนะครับโดยมากจะใช้ท่านเดียวจะใช้แค่ท่านเดียวเท่านั้นนะฮะก็ ส่วนควบต่างๆนะครับจะใช้งานน้อยมากบริเวณผู้โดยสารนี่จะใช้น้อยมากเนี่ยฮะ โอ้โหใหม่ๆเลยนะครับสวยๆใหม่ๆเลยนะครับย้ำกันอีกครั้งนะครับอันนี้เพิ่งเข้ามานะฮะเพิ่งเพิ่งเข้ามาเป็นสภาพแรกรับเลยเป็นแบบนี้เลยครับเนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะทำสปาชุดใหญ่ให้นะครับสวยๆไปเลย นะครับคันนี้นะครับ หนึ่งจุดหก จี ก็ได้เป็นอุปกรณ์ส่วนควบครบครันนะครับตัวลำโพง tweeter มีมาให้ซอกหน้าสวยๆนะครับซอกหน้าสวยๆน็อตไม่มีขันไม่มีไขนะครับนี่ฮะบริเวณตะเข็บต่างๆนะครับในบริเวณขอบประตูเนี่ยฮะสวยๆสภาพสวยเดิมเลยนะครับไม่มีพ่นสีสาดทับมาแต่อย่างใดนะครับบริเวณ น็อตนะครับบริเวณเสาบีไม่มีขันไม่มีไขนะครับนี่ฮะหูกรอนสวยๆ หูกรอนสวยๆเลยจุดสำคัญตรงนี้นะครับต้องมีครับบริเวณสติ๊กเกอร์แผ่นเพลทตรงนี้นะครับผลิตเดือนสิงหาปีสิบแปดชัดเจน นี่นะฮะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีแงะแกะเกานะครับ เนี่ยฮะบริเวณน็อตนะครับไม่มีขันไม่มีไขเลย สวยๆเลยเห็นไหมโอ้โห นี่แหละครับใครหาอยู่นะครับอัลติสหน่วยงานนะครับสภาพหน่วยงานเนี่ยฮะ สวยมากๆนะครับคันนี้สวยเดิมมากๆเลยส่วนตัวผมก็ชอบนะครับชอบรีวิวรถที่มาใหม่ๆนะครับเรียวๆด้วยความจริงใจแบบนี้เลยตัวแท็กนะครับตัวแท็กของศูนย์โตโยต้ายังอยู่เลยเนี่ยฮะชัดเจนนะครับเป็นข้อสังเกตเป็นหลักฐานให้ดูนะครับลูกค้าหลายท่านนะครับถามว่าเอ๊ะเข้าศูนย์จริงหรือเปล่าแน่นอนครับนี่ฮะแท็กของศูนย์โตโยต้าห้อยข้างพวงมาลัยชัดเจนนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขไมล์กันเนี่ยฮะสวยๆคุ้มๆแบบนี้นะครับใครหาอยู่นะครับคันนี้ก็เป็นหนึ่งใน list ที่น่าสนใจนะครับอัลติสนะครับของวินอัลติสมีให้เลือกนะครับมากกว่าหกสิบคันเลยที่เพชรยนต์ของเรานะครับมีรถมากกว่า สี่ร้อย ห้าสิบ คันนะครับเอาเฉพาะ Altis อย่างเดียวมีทั้งประมาณ หกสิบ คัน นี่ครับให้คุณได้เลือกกันนะครับคันนี้สวยๆนะครับคันไหนมาใหม่ผมจับรีวิวให้ดูเลยนะครับเพียวๆสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยฮะด้านหลังนะครับเปิดออกมาตรงนี้นะครับเนี่ยฮะ อุปกรณ์ส่วนควบอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ แผงข้างนะครับก็จะเป็น hard touch นะครับ hard touch นะครับแล้วก็ตัดสลับกับ soft touch ก็มีนะครับแล้วก็จะเป็นหนังบุนุ่มด้วยนะครับที่วางแก้วน้ำต่างๆอยู่ครบๆเบาะเนี่ยฮะสวยๆตึงๆไม่ยุบไม่ขาดสามหมอนด้านล่างมี ISOFIX มาให้ กระจกนะครับกระจกด้านหลังเป็นแบบไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะครับ headroom สะอาดสะอาดสวยๆนี่แหละครับอุปกรณ์ส่วนควบไฟส่องสว่างต่างๆนะครับใช้งานได้ปกติเลย Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี คันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับด้านหลังนะครับรุ่น G ก็ได้เป็นตัวเนี่ยฮะ ยู เอส บี Charger ให้นะครับเป็นมาแบบ double เลยนะครับมาแบบ double เลย นี่ฮะสวยคุ้มค่านะครับกระจกท้าเอ่อ กระจกหลังนะครับเป็น Toyota ชัดเจนนะครับกระจกนะฮะตัวไฟเบรกดวงที่สามนะครับเนี่ยฮะชัดเจนนะครับอยู่บริเวณหลัง ด้านหลังนะครับไฟท้ายก็จะเป็นแบบ light guiding สวยๆนะครับ Altis ให้มาดีมากๆสวยมากๆนะครับแล้วก็จะเป็นกันชนท้ายนะครับกันชนท้ายแบบมีเซ็นเซอร์ให้เซ็นเซอร์ถอยให้ นะครับตัวกันชนนะครับเนี่ยฮะจะมีเป็นรอยเก็บงานบ้างนะครับตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเก็บงานให้นะครับเก็บงานสีให้อันนี้เรารีวิวด้วยความจริงใจนะครับรีวิวเพียวๆด้วยความจริงใจเลยนะครับเป็นธรรมชาติครับรถมือสองนะครับต้องมีบ้างแต่ที่สำคัญคือต้องไม่ชนหนักบูบี้มาอย่างนั้นไม่เอาเลยแต่ว่าเนี่ยฮะเป็นร่องรอยมาตรฐานทั่วๆไปแบบนี้ อันนี้รับได้นะครับอยู่ในมาตรฐานที่รับได้สบายใจด้วยนะครับอันนี้เรารีวิวด้วยความจริงใจเนี่ยครับค้าขายนะครับค้าขายต้องสบายใจต้องจริงใจกับลูกค้าก่อนนะครับลูกค้าหลายท่านชอบครับแบบนี้นะครับรีวิวกันให้ดูชัดๆเลยถ้ารถมือสองคันไหนบอกว่าไม่เคยทำสีมาเลยเอ่อไม่เคยเก็บงานมาเลยอันนั้นถือว่าเขาขับดีมากๆนะครับหรือหรือว่าก็ต้องดูก็ต้องเจาะลึกเจาะลึกลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับว่าไม่เคยเก็บงานมาจริงหรือเปล่านะครับแต่ตรงนี้ตรงไหนที่ต้องเก็บงานเราต้องบอกเก็บงานนะครับชัดเจนจริงใจให้ลูกค้าได้ดูกันเลยนะฮะนี่แหละครับบริเวณขอบเนี่ยฮะตรงน็อตนะครับน็อตฝากระโปรงชัดเจนนะครับเนี่ยฮะไม่มีขันไม่มีไข นะครับสวยๆไม่มีขันไม่มีไขเอ่อตัวบริเวณซีลเนี่ยครับซีลซิลิโคนด้านข้างนะครับ สวยๆเดิมๆเลยเดิมโรงงานเลยนะครับบริเวณวัสดุบุ ตรงนี้นะครับใหม่ๆกริบๆเลย ใหม่กริบเลยฮะนี่ฮะ น็อตนะครับไม่มีขันไม่มีไขสวยๆอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลย ด้านในนะครับสามหนึ่งศูนย์ชัดเจน ต้องมีนะครับตรงนี้ Sport Bed Arch บริเวณท้ายนะครับสะโพกท้ายเนี่ยฮะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ นี่เลยครับนี่เลยครับรถสวยรถเดิมนะครับแท้ๆเลยความสะอาดเดี๋ยวเคลียร์ให้นะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆยังไม่ได้ทำสปาใดๆนะครับมาปุ๊บรีวิวปั๊บด้วยความจริงใจเลยเพราะหลายท่านลูกค้าหลายท่านขอมาอยากเห็นรถสภาพก่อนล้างเอ่อก่อนก่อนสปาจะเป็นยังไงนี่เลยฮะมาปุ๊บผมจับรีวิวเลยนี่แหละครับชัดเจนนะครับปั๊มสามหนึ่งศูนย์อันนี้เป็นชุดเดิมนะครับชุดเดิมโรงงานแน่นอนไม่มีเปลี่ยนไม่มีโดนไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับชุดข้างเนี่ยฮะสวยๆ นะครับวัสดุบุข้างสวยๆบริเวณคานเนี่ยครับสวยๆตรงๆแบบนี้ นี่ฮะสปอตเมดอาร์คเรียงตัวสวยๆเลย นี่เลยครับ รถสวยรถเดิมนะครับ คานไม่มีดุ้งไม่มีโดนมาแน่นอน มั่นใจได้เลย เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันนะครับนี่ฮะ เปิดออกมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดเคลียร์ความสะอาดให้ นะครับ ตรงบริเวณด้านข้างนะครับซีลซิลิโคนต่างๆเนี่ยฮะ สวยๆเลยครับ ตัวสปอร์ตเมดอาร์คเนี่ยฮะเดิมๆ ต้องเน้นความเดิมครับ ตอนนี้เราดูโครงสร้างความเดิมนะฮะ เราดูโครงสร้างความเดิม ของตัวรถนะครับเนี่ยฮะ ชัดเจนนะครับ เราให้ดูกันเรียวๆ เพียวๆเลยด้วยความจริงใจนะครับ รีวิวแบบเพียวๆเลยเนี่ยนะฮะด้านล่างด้านล่างนะครับเนี่ยฮะตัวซีลทางมะพร้าวนะครับซีลซิลิโคนด้านล่างซีลสีไข่ไก่นะครับเนี่ยฮะ สวยๆ ต้องอย่างนี้เลยครับ จากโรงงานนะครับ ต้องโป๊มาแบบนี้ เน้นความเดิมเท่านั้นครับ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับ ใครอยากได้ Altis คันนี้ไว้ใช้นะครับ โทรมาเลยครับ ทักมาเลยครับนะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านด้วยนะครับ สะดวกสบายมั่นใจได้ ต้องซื้อรถกับ วิน อัลติส เท่านั้นนะครับ กระจกเดิมแท้นะครับ กระจกเดิมแท้ทุกบาน กระจกเดิมโตโยต้าแท้ทุกบาน มั่นใจได้นะครับ เปิดออกมานะครับเนี่ยฮะ สวยๆ สภาพแรกรับนะครับ สภาพแรกรับเข้าเป็นแบบนี้เลย ถ้าจะทำสปาแล้วจะสวยขนาดไหน นี่แหละฮะ สวยกริบๆเลยครับ โอ้โห คันนี้สวยมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ ภายในนะครับพวงมาลัยได้เป็นแบบ Multifunction สไตล์สปอร์ตเลยนะครับ Airbag เจ็ด ใบความปลอดภัยมาเต็มเหมือนเดิมนะครับ ได้เป็นหนังนะครับ หุ้มหนังให้เรียบร้อย เลขไมล์คันนี้แสนหนึ่ง ใช้งานน้อยมากครับ คันนี้เลขไมล์แสนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ปี สิบแปด นะฮะ สวยๆ คุ้มๆ แบบนี้เลย อุปกรณ์ส่วนควบด้านข้างนะครับเนี่ยฮะ ได้เป็นชุด push start มาให้เรียบร้อยนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้าให้ครบชุดเลยนะครับ คอนโซลหน้านะครับ ได้เป็นแบบ soft touch นะครับ เอ่อ เนี่ยฮะ อยู่ในสภาพ สวยๆ สมบูรณ์เลยนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะฮะ เนี่ยฮะ กริบๆเลย นี่ขนาดเป็นสภาพแรกรับเข้านะครับ รีวิวด้วยความจริงใจนะครับ อุปกรณ์ส่วนควบคู่มุงคู่มือต่างๆ อยู่ครบๆเลย เครื่องเล่นนะครับ ความบันเทิงได้เป็นเครื่องเล่นแบบ ดี วี ดี เดิมโรงงานมาตรฐานนะครับ ช่องต่อ ยู เอส บี ต่างๆนะครับ เสียบหูฟัง เอ ยู เอ็กซ์ มีให้เชื่อมต่อบลูทูธได้ แอร์นะครับ ได้เป็นแบบ Air Manual ปรับได้ สี่ ระดับ นะครับ ด้านล่างก็จะมีเป็นช่องต่อ Power Outlet ให้เรียบร้อยนะครับ เกียร์เป็น Super ซี วี ที เจ็ด Speed ครับนี่ฮะที่สุดของความคุ้มค่านะครับ ความทนทานหายห่วงเลย บล็อกนี้นะครับก็ได้เป็นแบบ Sequential Shift ให้เรียบร้อยนะครับ สมรรถนะดีมากๆเลย ด้านข้างนะครับ เบรกมือเป็นแบบมาตรฐานก้านยกปกตินะครับ แล้วก็จะมีเป็นช่องวางแก้วน้ำใบใหญ่ๆ สองใบนะครับ ตัวพนักแขนนะครับ ได้เป็นแบบหนังนะครับ หนังบุนุ่ม นะฮะ เปิดออกมาก็เป็นเป็นเกะสองชั้นแบบนี้นะครับ สวยๆ คุ้มๆ ด้านบนอุปกรณ์ส่วนควบครบครันนะครับ หนึ่งจุดหก จี นะครับ ไฟส่องสว่างบริเวณม่านบังแดดมีมาให้ครบชุดเลย ทั้งซ้ายขวานะครับนี่ฮะ โอ้โห นะครับ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลย นะครับ คุ้มค่ามากๆครับ รถหน่วยงานข้อดีอย่างนี้นี่เองนะครับนี่ฮะ ใช้คนเดียวนะครับ โดยมากจะใช้แค่ท่านเดียวเท่านั้นเอง เบาะด้านหลังสวยๆ ตึงๆนะครับ ไม่ยุบไม่ขาดเนี่ยฮะ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลย ใครหาอยู่นะครับ คันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครอยากได้นะครับ ทักคอมเมนต์โทรมาด่วนเลยครับ สำหรับห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์นะครับได้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน วี วี ที ไอ นะครับ Dual วี วี ที ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับ หนึ่งจุดหก ลิตร ความแรงความประหยัดนะครับ หายห่วงเลย ที่สำคัญเราไปดูโครงสร้างหลักนะครับ ต้องเดิมเท่านั้นไปกันต่อเลยครับนี่ฮะบริเวณโครงสร้างนะครับ ตัวน็อตหัวน็อตไม่มีขันไม่มีไขนะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้โตโยต้าต้องปั๊มแบบนี้ จุดสังเกตชัดเจนนะครับ บริเวณซอกในสวยๆน็อตไม่มีขันไม่มีไขเลยนะครับสปอร์ตเมทอาร์คต้องเรียงตัวสวยๆชัดเจนนะครับ รถถ้ามีการโดนชนนะครับ มันจะต้องมีการดึงนะฮะแล้วก็โป๊สีทับ อันนี้เดิมแน่นอนครับ เดิมแน่นอนไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับ เรารับประกันซื้อคืนเต็มราคามั่นใจได้เลยนะครับ หากคุณตรวจพบชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับ มั่นใจได้ นี่แหละครับบริเวณซีลซิลิโคนด้านข้างนะครับ สวยๆเดิมโรงงานแน่นอน สวยเดิมโรงงานแน่นอนนะครับ ด้านในเป็นสีเทาสวยๆนะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานแน่นอนครับ สวยมากนะครับนี่ฮะสติ๊กเกอร์มอกชัดเจนนะครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับตัวสติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะครับนี่ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่มีแงะแกะเกาใด ๆ บริเวณนี่ครับน็อตนะครับไม่มีขันไม่มีไขเลยซอกในสวยๆซอกในสวยๆเลยนะครับเนี่ยฮะบริเวณ หัวโช้คนะครับเนี่ยฮะอยู่ในสภาพสมบูรณ์สปอร์ตเมทอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้นะครับไม่มีโดนไม่มีดึงมาแน่นอนนะครับไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะเดิมนะครับ ไฟหน้าไทยโคอิโตะเดิมแน่นอน ตัวบริเวณคานหน้านะครับตัวคานหม้อน้ำนะครับเนี่ยครับปั๊ม สาม แอล ชัดเจนนะครับรูกลมๆแบบนี้ นะครับรูกลมๆแบบนี้สวยงามลงตัวมากๆนะครับนี่ฮะใครหาอยู่นะครับนี่แหละฮะความเดิมความแท้ความเดิมเป็นแบบนี้นะครับตัวสติ๊กเกอร์ warning นะครับนี่ฮะทั้งสองจุดอยู่ครบๆเลยนะครับด้านขวานะครับตรงนี้ปั๊ม สาม อาร์ ชัดเจน นี่เลยฮะเดิมแน่นอนนะครับเดิมแท้แน่นอนโอ้โหสวยงามมากนะครับไฟนะครับไทยโคอิโตะแท้ โรงงานเลยนะฮะถัดมานะครับนี่ฮะคันหน้าตรงนี้นี่ครับชัดเจนนะครับมีเลข serial number ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ฮะ ตรงนี้เลยนี่นะครับสวยๆตรงๆรีวิวชัดเจนนะครับด้วยความจริงใจตรงๆสวยๆไม่มีดุ้งไม่มีชนมาแน่นอนครับนี่คือรถคุณภาพนะครับจาก วิน อัลติส ที่คุณได้เอาไปใช้กันครับเนี่ยรับประกันความคุ้มเลยนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งหน่วยงานไว้ใช้คุ้มๆนะครับราคาประหยัดแนะนำคันนี้เลยครับ Corolla ALTIS หนึ่งจุดหก จี นะครับคันนี้ได้ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์แสนหนึ่งเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ ห้าสิบ โลเท่านั้นเอง รถใหม่ป้ายแดง แปดแสนหกหมื่น นะครับวันนี้จัดไปเลยครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น วันนี้คันนี้ฟรีดาวน์นะครับผ่อนประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย เท่านั้นเอง รายได้ หนึ่งหมื่นหกพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยครับพ่อค้าแม่ขายพนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆ อาชีพอิสระอาชีพรับเหมานะครับโทรมาคุยกันทักมาคุยกันต่างจังหวัดออกรถได้นะครับสบายใจได้เรามีไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านด้วยนะครับสะดวกสบายมั่นใจได้ต้องออกรถกับวินเพชรยนต์เท่านั้นนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับรถสวยๆคันถัดไปจะเป็นเลขไมล์เท่าไหร่นะครับ Altis น่าสนใจแค่ไหนคันถัดไปฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้วิน Altis ไปแล้วครับสวัสดีครับ